เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ True Corporation กลุ่มบริษัทกราฟ มหกรรมการเงิน Money Expo พัทยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะวันนี้คุณผู้ชมเห็นว่าเราใส่เสื้อสีสลับกันมานะแดงแล้วก็เขียวทั้งแสดงว่าตลาดหุ้นวันนี้เนี่ยทั่วโลกก็มีทั้งแดงแล้วก็เขียวใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศการซื้อขายนะคะของตลาดหุ้นทั่วโลกในวันนี้เนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีแรงวิตกกังวล เกี่ยวกับภาพรวมเศรษฐกิจในขณะที่ฝากฝั่งของจีนนั้น ปิดทำการต่อเนื่องนะคะ สักประมาณ ห้า วันทำการ แล้วก็มาเริ่มเปิดตลาดในเช้าวันนี้แหละค่ะ ดังนั้นเรามาตรวจสอบภาพรวมการลงทุนกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่เราเห็นสัญญาณการปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สินทรัพย์แต่ละอย่างนั้นตอบกลับในทิศทางที่แตกต่างกัน ในรูปแบบของสินทรัพย์เสี่ยงของตลาดหุ้นทั่วโลกนั้น ปรับตัวร่วงลงอย่างรุนแรงนะคะ บางทำสถิติในระดับที่ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ในขณะที่สินทรัพย์ประเภทที่มองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างสกุลเงินเยนนะคะ หรือแม้กระทั่งราคาทองคำกลับมีทิศทางของเงินทุนที่ไหลกลับเข้าไป เงินเยนนั้นยังคงมีทิศทางของการแข็งค่าในขณะที่ราคาทองคำขึ้นไปพีคสุดเลยระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้อาจจะมีแรงขายแล้วก็ปรับตัวลงมาย่อตัวลงมาบ้างค่ะ ส่วนทิศทางของตลาดหุ้นจีนหลังจากที่หยุดยาวกันไปเปิดมาในเช้าวันนี้นะคะ บรรยากาศแน่นอนว่ามีทิศทางของการถูกแรงเทขาย ปรับตัวลดลงมาล่าสุดสำหรับตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์เศษค่ะ ในขณะที่ตลาดอื่นๆที่มีแรงขายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างนิเคอินะคะ หรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้ รวมไปถึงออสเตรเลียนั้นมีทิศทางของการ rebound กลับค่ะ บรรยากาศการซื้อขายแบบนี้นะคะ จะส่งผลต่อเนื่องต่อทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไรค่ะ ไปพูดคุยกันนะคะ จากทางด้านของคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยค่ะ ผู้ช่วย กรรมการผู้จัดการนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์เททีซิมิโก้นะคะซึ่งก็จะมาประเมินทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันว่า แนวโน้มของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนั้น ในสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไรหลังจากที่หลายๆคนนั้นให้ความสำคัญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางความน่าสนใจในการลงทุน ส่วนใครค่ะที่อยากจะอัปเดตนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าแนวโน้มของการลงทุนนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะช่วงนี้ไปติดตามรายงานพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
โครงการลงทุนด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความเจริญนำพามาซึ่งการเติบโตของเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียที่ณปัจจุบันประมาณการว่าเอเชียต้องการเม็ดเงินกว่า แปดแสนล้านดอลลาร์ต่อปีสำหรับการลงทุนสาธารณูปโภคพื้นฐานในช่วงหลายปีข้างหน้าแต่สถาบันการเงินระหว่างประเทศที่มีอยู่สามารถปล่อยเงินกู้ได้แค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นจึงเป็นที่มาของการจัดตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชียหรือ เอ ไอ ไอ บี
ธนาคาร เอ ไอ ไอ บี ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง ห้าสิบเจ็ด ประเทศทั้ง ในเอเชียนะครับประเทศในเอเชีย และก็ประเทศนอกภูมิภาคเอเชียนะครับ ซึ่งใน ห้าสิบเจ็ด ประเทศนี้เขาก็เวลาคำนวณว่า แต่ละประเทศเนี่ยจะ ร่วมลงเงินในการจัดตั้งธนาคารเนี่ยในสัดส่วนเท่าไหร่เขาก็ดูจากพิจารณาจาก ขนาดของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็คล้ายๆกับสิ่งที่ เราดำเนินการสิ่งที่มันเกิดขึ้นในธนาคารโลกหรือแม้กระทั่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ
เอ ไอ ไอ บี สถาบันการเงินระหว่างประเทศที่สนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานเอเชียแปซิฟิกถูกผลักดันโดยประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับสองของโลกอย่างจีนเพื่อเป็นที่พึ่งพาด้านเงินกู้ต้นทุนต่ำของประเทศในภูมิภาคเอเชียและประเทศสมาชิกที่หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยที่ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีให้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดตั้งด้วยเม็ดเงินที่สูงเป็นอันดับที่สิบของประเทศสมาชิกกว่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทกำหนดจ่ายเงินงวดแรกก่อนวันที่ไทยจะเข้ายื่นสัตยาบันต่อ เอ ไอ ไอ บี คือไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมทั้งต้องผลักดันกฎหมายที่นำไปสู่การให้สัตยาบันเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งโดยสมบูรณ์ ความตกลงของสมาชิก เอ ไอ ไอ บี มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการประชุมอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเดือนมิถุนายนนี้ ดังนั้นเพื่อให้ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์และมีสิทธิการออกเสียงในการประชุม เอ ไอ ไอ บี ไทยจึงจำเป็นต้องเร่งกระบวนการในการดำเนินงานในการให้สัตยาบันเสนอขอใช้งบกลางเป็นรายการสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินสำหรับค่าสมาชิก เอ ไอ ไอ บี ในปีแรกไปก่อน ซึ่งหลังจากนี้จะช่วยให้ไทยมีแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเป็นทางเลือกในการพัฒนาประเทศอีกทางหนึ่ง
ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยนะคะหลายๆฝ่ายจับตามองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีความต้องการเงินทุนนะคะสนใจที่อยากจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกหรือแม้กระทั่งวางโครงการเอาไว้เพื่อที่จะขอกู้ เอ ไอ ไอ บี ด้วยซึ่งทางด้านของไทยเองเนี่ยก็มีหลายโครงการนะคะแต่ทางด้านของ รัฐมนตรีว่าการรองนายกรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจคุณสมคิดระบุนะคะบอกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องจำเป็นหรอกที่จะต้องไปกู้ เอ ไอ ไอ บี นะคะเนื่องจากว่ามองว่าในประเทศไทยนั้นยังมีสถานะการเงินที่มั่นคงและก็แข็งแกร่งค่ะส่วนใครนะคะที่มองเกี่ยวกับเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างที่บอกกันไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างเป็นสัปดาห์ที่ผันผวนนะคะมาเริ่มต้นวันนี้ตลาดหุ้นจีนเริ่มเปิดทำการกันแล้วนะคะดังนั้นจะส่งผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไรไปพูดคุยกันค่ะจากทางด้านของคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซีมิโก้ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมศักดิ์คะ
สวัสดีครับคุณแพมครับ
ค่ะจากการประเมินทิศทางของการลงทุนนะคะมาในสัปดาห์นี้มองทิศทางของตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างคะ
ครับช่วงต้นสัปดาห์ตลาดหุ้นน่าจะมีการ rebound นะครับเหตุผลหลักก็คือว่าตลาดหุ้นอเมริกาซึ่งเป็นตลาดสำคัญเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีการดีดตัวขึ้นพร้อมราคาน้ำมันดิบ
ค่ะ
เหตุผลที่ใช้ยังเป็นประเด็นเดิมนะครับว่าน้ำมันดิบอาจจะมีการเข้าไปแทรกแซงซึ่งการเป็นการแทรกแซงทางวาจาอยู่ แต่ว่าการปรับขึ้นคิดว่าในช่วงเช้าเนี่ยเราก็คงปรับขึ้นในทิศทางเดียวกันอาจจะขึ้นประมาณแนวต้านเราก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดยังอยู่ยังไม่สามารถจะเบรกไปได้นะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุด ตัวเลขที่ต้องจับตาของโลกจริงๆมีตัวเลขเศรษฐกิจ จี ดี พี ของญี่ปุ่นซึ่งประกาศออกมาแล้วนะครับก็คือแย่กว่าที่คาดการณ์นะครับติดลบประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ญี่ปุ่นอาจจะมีการออกมาตรการเพิ่มเติมในอนาคตส่วนไทยเองก็รอประกาศตัวเลข จี ดี พี เช่นเดียวกันนะครับถ้าออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า เนี่ยก็อาจจะเป็นเชิงบวกก็ได้ก็คงต้องจับตาในช่วงของวันนี้ส่วนประเด็นระหว่างสัปดาห์คงไปดูผลกำไรบริษัทจดทะเบียนสัปดาห์นี้จะมีค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเครือของกลุ่มปตท.นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไฮไลท์ก็คงอยู่ที่ผลกำไรบริษัทจดทะเบียนแล้วก็การประกาศจ่ายปันผลส่วนที่ยังต้องจับตาแล้วก็เป็นประเด็นเชิงลบอยู่ก็คือว่า แนวโน้มเขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าหลายบริษัทที่อาจจะเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นโดยเฉพาะในยุโรปนะครับสถาบันการเงินในยุโรปบริษัท น้ำมันนะครับซึ่งอาจจะมีการล้มละลายมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยฉุดขณะที่ตัวจีนเองวันนี้จริงๆก็มีการประกาศตัวเลขการค้าด้วยซึ่งออกมาเนี่ยถ้าไม่ค่อยดีเนี่ยผมเชื่อว่าก็อาจจะทำให้เซนติเมนต์เชิงบวกที่เราสมมติบวกเยอะๆยี่สิบจุดก็อาจจะลงมาเหลือประมาณสิบจุดหรือต่ำกว่านั้นได้เพราะฉะนั้นในเชิงของตลาด recommendation นะครับก็คงเป็นลักษณะของการ trading คือขึ้นเนี่ยหาจังหวะขายก่อนโดยเฉพาะบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดขึ้นไปจุดพิจารณา stop loss นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดครับหุ้นโดดเด่นยังเป็นท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของการลงทุนครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอีกช่วงเวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีข้างหน้านี้นะคะก็จะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่ของไทยนะคะรวมไปถึงตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาด้วยดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกแล้วค่ะว่าเศรษฐกิจไทยในปีที่ผ่านมาเป็นเช่นไรซึ่งทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการเอาไว้ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มองว่าปีนี้มีโอกาสที่จะเติบโตมากกว่าปีที่ผ่านมาเดี๋ยวรอดูตัวเลขกันส่วนใครที่มองแล้วก็จับตาทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนค่ะเริ่มเห็นสัญญาณของการขายทำกำไรตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในเช้าวันนี้นะคะเงินบาทนั้นเปิดตลาดที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์นะคะโดยประมาณนะคะซึ่งความเคลื่อนไหวนี้นะคะก็เป็นทิศทางหนึ่งที่สะท้อนออกมาว่าหลังจากที่แข็งค่ามากเกินไปก็เริ่มมีการขายทำกำไรออกมาบ้างในขณะที่ราคาทองคำค่ะล่าสุดลงมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ เหรียญต่อออนซ์นะคะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามกันส่วนช่วงนี้หลายๆคนบอกว่าเตรียมตัวจะไปร่วมงาน Money Expo ที่พัทยาในปลายสัปดาห์นี้นะคะวันนี้ก็เลยนำเอาธุรกรรมที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรโมชั่นในสินเชื่อบ้านมาฝากกันติดตามได้ใน เอ ซี Tips ค่ะ
ภาคอสังหาริมทรัพย์ในพัทยาเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะ ถ้าต้องการสินเชื่อสำหรับกู้บ้านแล้วแล้วก็ติดตามได้ค่ะในงานมหกรรมการเงิน Money Expo พัทยา สองพันสิบหก ค่ะ
ไม่ใช่แค่ได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นค่ะ ธนาคารกรุงเทพยังให้คุณสามารถรู้ผลอนุมัติวงเงินภายใน หนึ่ง วัน พร้อมรับของที่ระลึกค่ะ ส่วนใครที่กู้บ้านกับ ที เอ็ม บี ได้รับดอกเบี้ยดีตลอด สาม ปีแรกเฉพาะงานนี้เท่านั้น แถมยังได้ยกเว้นค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย ยกเว้นค่าประเมินราคาหลักทรัพย์อีกด้วย ปิดท้ายกับสินเชื่อบ้านธนาคารกรุงศรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม เดือนแรก และได้รับสิทธิ์ค่าธรรมเนียมประเมินราคาหลักทรัพย์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พรุ่งนี้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ห้ามพลาดค่ะ เก๊จะพาไปชมโปรโมชั่นเด็ดๆในงานมหกรรมการเงิน Money Expo พัทยา สองพันสิบหก ค่ะ
หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำวิ่งขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เริ่มมีการถอยกลับนะคะเพื่อที่จะสร้างฐานใหม่ ดังนั้นทางด้านของ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกมองเอาไว้ค่ะ แนวรับอยู่สักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะคะถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตอนนี้หลุดแนวรับแรกลงมาแล้วนะคะ แล้วก็แนวต้านเนี่ยยังมองอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อออนซ์ได้อยู่ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องรอดูกันดีๆนะคะ ช่วงนี้ทองวิ่งขึ้นวิ่งลงเร็วมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแพนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ